สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ IDPodcast สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะจะมาพูดถึงกันนะคะ ก็เป็นเรื่องราวในวงการ T-POP นั่นเอง ก็จะเห็นได้เลยนะคะ ว่าตอนนี้ในวงการ T-POP ก็มีหลายๆวงนะคะ เริ่มที่จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ๆกันแล้ว แล้วก็ได้มีการไปทัวร์คอนเสิร์ตตามจังหวัดต่างๆนะคะ แล้วก็ยังได้มีการปล่อยเพลงต่างๆเนี่ยออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ฟังกันอยู่ตลอดเลยนะคะ แล้วสำหรับวันนี้เรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันนะคะ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งศิลปินจากค่าย 411 นั่นเองนะคะสำหรับค่าย 411 ก็ถือได้ว่าเป็นค่ายหนึ่งที่แบบว่าได้รับการยอมรับในเรื่องของการฝึกศิลปินเลย เพราะว่าศิลปินแต่ละคนเนี่ยได้รับการฝึกถึงเกาหลีเลยนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น MV เพลงหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือได้ว่ายิ่งใหญ่จริงๆ แล้วล่าสุดนะคะก็ได้มีการปล่อย teaser ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นแอลลี่นั่นเองนะคะสำหรับแอลลี่เองนะคะ ก็ถือได้ว่าเพลงแรกของเธอเนี่ยนะคะ ถือได้ว่าเป็นเพลงที่ประสบความสำเร็จมากๆ ก็คือฮิตติดหูแบบทั่วบ้านทั่วเมืองมากๆ แล้วเธอเนี่ยนะคะก็ยังแบบว่าได้รับการยอมรับในเรื่องของการเป็นศิลปินเดี่ยวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแบบคนเดียวก็คือเอาอยู่เวทีมากๆ แล้วก็ไม่ว่าจะไปออกรายการไหนแฟนๆเนี่ยก็ต่างตามไปเป็นกำลังใจให้กับเธอเนี่ยนะคะ อยู่ตลอดเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ได้ร่วมงานนะคะ กับแบบว่าศิลปินเกาหลีเลยนะคะสำหรับแอลลี่เองนะคะ เธอก็ได้มีการอัปเดตอยู่ตลอด รวมทั้งก็ได้มีการไปออกรายการต่างๆนะคะ พบกับแฟนๆนั่นเอง แล้วก็สำหรับล่าสุดเนี่ยนะคะแอลลี่เองนะคะ ก็ได้มีการปล่อย teaser เพลงออกมานะคะ อย่างที่เราเนี่ยนะคะ ก็ได้อัปเดตไปนะคะสำหรับครั้งนี้ โดยครั้งนี้เนี่ยนะคะ เพลงนี้ก็จะมีการปล่อยในวันที่ 1 September 2022 นั่นเอง ก็จะต้องมารอติดตามกันนะคะสำหรับเพลงนี้ โดยเพลงของแอลลี่นะคะ ในครั้งนี้เราก็จะเห็นในเรื่องของความสดใสของเธอนั่นเองนะคะ เพราะว่าแอลลี่ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่า ถือได้ว่ามีความสดใส มีความน่ารัก แล้วก็ยังเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าร้องเพลงได้เพราะมากๆเลยนะคะ ครั้งนี้แฟนๆก็ต่างรอติดตามกันนะคะสำหรับผลงานของเธอนั่นเองโดยในครั้งนี้นะคะ เพลงของแอลลี่เนี่ยนะคะ ก็มีชื่อเพลงว่า Boy Like You นั่นเองนะคะ เป็นอีกหนึ่งเพลงเลยที่บอกว่าดูแบบหลายๆคนก็ต่างมองว่าเพลงนี้เนี่ยน่าจะ mass แล้วก็ดังแน่ๆเลย เพราะว่าดูจาก teaser อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็น teaser ที่แบบว่ายิ่งใหญ่อลังการ แล้วก็ดูแบบเป็นสไตล์ของแอลลี่จริงๆนะคะ บวกกับเพลงหรือว่าดนตรีที่เราเนี่ยได้ฟังจาก teaser เนี่ยก็ทำเอาหลายๆคนต่างประทับใจมากๆเลยนะคะสำหรับเพลงของแอลลี่ในครั้งนี้นะคะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าใน MV เนี่ยนะคะ เธอก็ลุคแบบเจ้าหญิงเลยนะคะสำหรับครั้งนี้ก็คือมีความแบบดูแบบว่าหลากหลายแนวหลายๆลุคประมาณนี้นะคะ หลายๆคนก็มาลุ้นกันว่า MV จริงเนี่ยจะออกมาประมาณไหนนะคะ แล้วก็เพลงเนี่ยจะเพราะขนาดไหน เพราะว่าเท่าที่ติดตามตอนนี้เนี่ยนะคะ ก็คือแบบน่าฟังมากๆเลย ก็ได้มีการแบบว่าจะปล่อยออกมา 2 เพลงเลยนะคะสำหรับครั้งนี้ก็มารอติดตามกันว่าคัมแบ็กครั้งนี้เนี่ยเธอจะกลับมายิ่งใหญ่ขนาดไหนนะคะการคัมแบ็กครั้งที่2เนี่ยก็นานเหมือนกันทำเอาแฟนๆเนี่ยก็ต่างรอคอยเลยนะคะเหมือนว่าจะเป็นระยะเวลาแบบประมาณ 2 ปีเลยก็ว่าได้นะคะ ครั้งนี้หลายๆคนก็มองว่าเธอเนี่ยดูโตขึ้นแล้วก็สวยขึ้นมากๆบวกกับแนวเพลงนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกแนวเพลงที่หลายๆคนเนี่ยนะคะ ก็แบบว่าต่างตื่นเต้นนะคะว่าจะออกมาในสไตล์ไหน เพราะว่าแอลลี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ในเรื่องของความสามารถของเธอ เพราะว่าเธอเนี่ยจัดเต็มจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่หลายๆคนต่างรอคอยสำหรับการคัมแบ็กในครั้งนี้นั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เราได้เอามาพูดถึงกันวันนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ